ปลูกหลายหลายอย่าง มื้อหนึ่งเราอันหนึ่งไป มื้อหนึ่งเราอันหนึ่งไป มันก็สิไคกว่า คันเขาถามหาอิหยังบ่มี มันก็ต้องให้มันมีนะ
อืม
เฮ็ดหลากหลายเอา เฮ็ดผสมผสานเอา
ครับ
คันเฮ็ดเกษตรอย่างเดียวไป
ว่า
คันบ่มีราคาก็คือจั่งหั้นติ
โอ
เราสิ้บ่มีสามารถที่เอาตัวอื่นมาได้ มันก็สิบ่ มันก็สิบ่ได้เงินนั่นนะ
ครับ เราปลูกไว้แล้วยี่สิบกว่าปี
ครับ
ยังอยู่
ใส่กะละมังยังอยู่คือเก่า
โอ้ บาดวิธีการของเราเฮ็ดจั่งใดครับ จั่งสิอยู่ได้โดนปานนี้
สั่งมาบ่เกิดบ่เกิด ผมบ่เชื่อจั่งว่าผมบ่ แนวบ่รู้จักวิธีบ่รู้จักเทคนิคการกล้าของมัน มันก็เลยยาก
ก็เลยบ่รู้วิธีเฮ็ด
บ่รู้วิธีเฮ็ด
ครับ
มันก็บ่เกิดแหล้วคันบ่รู้วิธีเฮ็ด
อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม เพิ่นก็จะฮู้เฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จั่งสิพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านเปื่อยเด้อครับเด้อ ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเพิ่นชื่อหยังครับ นี่เจ้าของแปลงเพิ่น สวัสดีครับน้าครับ
สวัสดีครับ
น้าชื่อหยังน้อ
พ่อผันแม่หลวยครับ
ครับผม
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะนี่ครับ
โอ้ ผักกะแยงนี่คือเราปลูกไว้แล้วยี่สิบกว่าปี
ครับ
ยังอยู่
ใส่กะละมังยังอยู่คือเก่า
โอ้ บาดวิธีการของเราเฮ็ดจั่งใดครับ จั่งสิอยู่ได้โดนปานนี้
เอ้า ผมก็ปลูกใส่กะละมังบ่ให้น้ำมันขาด คันขาดน้ำมันนี่เห็นต้นนี้แปลงนี้มันขาดน้ำ
โอ้
บ่ได้ บ่ได้เอาน้ำใส่ ผมว่า
ครับ
แยกออก เอา สิเอาออกปลูกให้มันแก่นะ
อืม
ลำต้นแก่แยกออกปลูก
ครับผม ก็คือปลูกหยังก็ช่างอย่าให้ขาดน้ำ
ขยายออกไปอีก แม่น
โอ้ นี่ลองเบิ่งว่าบ่ใส่น้ำ
แม่น ลองบ่ใส่น้ำ
เป็นจั่งใด ก็เป็นจั่งซี้
จั่งซี้มันก็สิแห้ง มันก็สิเป็นธรรมชาติคือจั่งอั่นผักกะแยงบ้านเรานั่นล่ะ
อ๋อ ครับ บาดนี้คือเราดูแลแล้วก็ใส่ใจ เอาน้ำใส่
ครับ เอาแต่น้ำใส่เท่านั้นล่ะ บ่ให้มันขาดน้ำมีน้ำอยู่ตลอด
โอ้ ครับผม ก็กลายเป็นเขียวอยู่ตลอดเลยบาด
เขียวอยู่ซั้นติ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ บาดนี้เราเฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักกะละมังครับบาด
ยี่สิบกะละมังครับ
ยี่สิบกะละมังนี่ก็พอแล้ว
แม่น
เริ่มแรกเดิมทีนี่เราไปได้พันธุ์มาแต่ไสครับบาด
พันธุ์มาได้มาตั้งแต่พ่อใหญ่หำแม่จุ๋มที่เลา เอ้ย เลาขายกบนะ เลาเฮ็ดฟาร์มกบนะครับ
โอ้ ฟาร์มกบทางเข้ามานี่
ครับ นั่นล่ะยายจุ๋มฟาร์มกบ
เราก็
ผมเห็นเลาไปขายตลาดก็เลยนำเอาไปซื้อเอานำเพิ่นมาอยากได้มาปลูก
ครับ
เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ เพิ่นก็ให้มาซื่อซื่อบ่ได้ซื้อซ้ำ
โอ้ เพิ่นก็เลยแบ่งปันให้เราเลย
ครับเพิ่นแบ่งปันให้มาเอาไปปลูกมา
อยาก
เทื่อ เทื่อของข้อยเบิดพันธุ์ข้อยไปขอเจ้า
ปลูก
เจ้าเอาให้แหน่เด้อเพิ่นก็ว่า
อยากเอา
แนวคนไปตลาดนำกัน
อยากเอามาลองปลูกเบิ่ง ปลูกได้ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับจน
ครับ
<laughs> โดนแห้งแล้วนี่
ถือ ถือว่าดูแลยากบ่ครับบาด
บ่ยากครับบ่ยากคันเราปลูกแต่ว่าอย่าเอาปุ๋ยใส่เท่านั้น
อืม
คันเอาปุ๋ยใส่นี่ตาย
อย่างเดียว
ตายเลยนะคันเอาปุ๋ยใส่
โอ้ ตรงนี้คือเราเริ่มแรกนี่ เราคือบ่เอาลงไร่นาครับบาด
ผม โอ้แต่ก่อนผมเฮ็ดเป็นแปลงหนึ่งเอา
โอ้ ที่แรกนี่เป็นแปลงเลย
เป็นแปลงนี่ล่ะแปลงยาวนี่ล่ะ
ครับ
มันไอ้น้ำบ่อยู่
โอ้ น้ำบ่อยู่
น้ำบ่อยู่มันก็สิออกลักษณะนี้
ครับ
ขนาดขาดคือหน้าตมแต่ว่าน้ำมันบ่อยู่มันหน้าแล้งน้ำบ่อยู่มันก็เลยมันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ก็เลยเอากะละมังมาใส่ลงมึงนะน้ำมันบ่ขาดบ่ให้น้ำมันขาดมันก็ได้อยู่ได้เท่าเดียวนี่ล่ะ
ก็เลยเปลี่ยนวิธีเบิ่ง
แม่น
ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้มีน้ำ
ขอให้มีน้ำอยู่จั่งสิอยู่ให้มันดูดน้ำอยู่ตลอดมันสิบ่มันสิบ่เหลืองแบบนี้เห็นบ่บ่ใส่น้ำ
ครับ อืม บานกะละมังหนึ่งนี่เราซื้อมาจักกะละมังละจักบาทครับบาด
ทุกอย่างยี่สิบนั่นแหละครับยี่สิบบาท
โอ้ มาจากร้านยี่สิบเลย ครับผม
<laughs> ร้อยร้อยกะละมังผมซื้อมาเฮ็ดมาเป็นร้อยกะละมังพู้นเดะ
อืม
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหลายบัดมันได้เอามากาผักกาหยังนำ
ครับ
กาผัก
ก็เลยเอาเอาส่ำนี้
กาผัก ครับเอาส่ำนี้ล่ะ
ก็พอแล้ว
ครับเอาส่ำนี้ก็พอแล้ว
อู้นี่เบิ่งพี่น้อง อู้ งามเนาะครับเนาะ
ครับนะ
โอ้ บาดนี้ปรุงดินของเรานี่เด้ครับบาดนี้
ผมเอาฝุ่นรองพื้นแบบหลายแล้วฝุ่นสมมันสิมักฝุ่นเพิ่นนี่
อืม
เอาฝุ่นสมกับดินไปฝุ่นเป็นไอ้สมมุติว่าแบ่งเป็นสี่ส่วน
ครับ
ฝุ่นขี้ฝุ่นคอกเรานี่ล่ะขี้งัวนี่ล่ะ
ครับผม คือฝุ่นจักส่วนก่อครับ
ฝุ่นเป็นหลักฝุ่นสามส่วน
ฝุ่นสามส่วน
ดินส่วนหนึ่ง
ดินส่วนหนึ่ง
ครับ
มาคลุกเคล้า
มาคลุกเคล้าใส่กัน
โอ้ เราก็เอามาลงกะละมังเลย
ครับมันสิมักฝุ่นเพิ่นมักฝุ่นว่า
เราเอาลงกะละมังแล้วเราเติมน้ำบ่บาด
เติมน้ำนะครับเราเหน็บเราเหน็บแล้วเราก็เอาน้ำใส่มันก็สิอยู่มันก็สิง่ายขึ้นมาอีก
อืม ครับ เรา เรา เราเอา เราเอาไอ้ดินใส่นี่ประมาณจักเซน จักเมตร จักเซนครับ
เหลืออยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละครับ
โอ้เอาดินใส่นิ้วหนึ่งเลย
นิ้วนิ้วหนึ่ง ครับเหลืออยู่นิ้วหนึ่งนี่แหละ
บาดเราก็จั่งให้เหลือให้ ให้เป็นน้ำ
ครับนั่นน่ะเป็นน้ำ
ตรงนี้บาดเราก็จั่งเอามาหดทุกเช้าบ่ครับหรือเติมไว้เลย
บ่แล้วครับก็บามือหดซ้ำหดของนี่แหละมันก็อยู่ได้บาดนี้กะละมังเพราะว่าน้ำมันบ่ไหลออกนะมีแต่ระเหยออกกับไอ้พืชดูดกินซื่อ
ครับ อือ ๆๆคือข้อดีของกะละมังยี่สิบบาทนี่ อย่าง ทุกอย่างยี่สิบบาทนี่ก็คืออยู่น้ำ
น้ำอยู่ครับเก็บเก็บน้ำได้เพราะมันเป็นพลาสติกน้ำบ่รั่วออก
โอ้ น้ำอยู่แล้ว อยู่ได้โดนแรง
ครับ
ครับผม ก็เลยกลายเป็นที่มาผักกะแยงกะละมัง
ครับ แยงกะละมัง
<laughs> เพราะว่าเอาใส่กะละมังเนาะ
แม่น
นี่ครับผักกะแยงอยู่ในกะละมังนะพี่น้องเด้อ ตรงนี้คือผู้ใดบ่มีพื้นที่พื้นที่หน่อยจังซี่ก็สามารถเฮ็ดได้แล้ว
เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้พื้นที่น้อยน้อยอ้อมเรือนไว้หั้นก็ได้
อ้อมเรือนไว้หันก็ได้ โอ้บ่ว่าปลูกแต่ผักกะแยง
ครับ
อย่างอื่นก็ได้คือกัน
แม่น ปลูกอย่างอื่นก็ได้
เนาะ อืม
คันพืชน้ำนะผักพายผักพายนี่ผมก็ว่าต้องปลูกได้พายน้อยนะ
โอ้ ครับ
ผักพายน้อยก็ต้องปลูกได้ เพราะว่ามันพืชน้ำ
ว่า ว่าตั้งแต่เอาน้ำใส่
ครับ
แล้วก็ให้มีดินแหน่จักหน่อย
แม่น
ก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้วมัน
โอ้
มันเป็นพืชน้ำ
อืมเก็บอยู่นี่ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้วครับตัดจั่งซั้นติ
ครับผม ที่แรกนั่นเอาไปลองมึงแล้วอยู่ในพื้นดินบ่อยู่
บ่อยู่
อืม โอ้นี่คือเรา
เฮ็ด เฮ็ดคาดมอบคือนั่น คือเรานอก นอกจากเอาผ้ายาง คันผ้ายางก็สิพอดีอีกหั้นล่ะ ผ้าดำดำ
ครับผม
ผักกะแยงนี่หลาย
ผักกะแยงนี่คนปลูกหลาย เราก็เลยกลายเป็นเอาไว้ประมาณพอได้
ครับ พอได้แกล้มไปให้ค่ากาแฟค่า
อืม ครับผม พอได้ว่า
ให้มันเสริมกันไปหลายอย่างหลายอย่าง เขาถามว่ามีผักกะแยงบ่
อ๋อ ครับ อู้ นี่ครับงาม นี่แม่เพิ่นเก็บเอาไปแล้วนี่สองกะละมัง ได้ไปแล้วห้าสิบบาท นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คือได้เอาไปตื่มกันบ่ได้ว่ามีแต่อย่างเดียว ผักกะแยงเฮานี่เบิ่งติล่ะ มาเอาคุมื้อบ้านนี้ซั่วสิเก็บไปฮอดพุ่น
ทางที่ก็ใหญ่ขึ้นมา
ทางพี่ก็ใหญ่ขึ้นมาก็ได้มาเก็บอีก หมุนเวียนอยู่นี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายก็ได้
ครับ
เนาะ
บ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้
อ่าเนาะโอ้ นี่เป็นแนวกล้าบักพริกก็ได้
กล้าบักพริกก็ได้กล้าผัก
อืม
ไอ้ เห็นบ่ผมกล้านี่ กล้าโหระพานี่เอาหูดใส่กล้าพู้นไปปลูก
ครับ อ๋อ
โหระพาก็ปลูกแล้วกำลังติด
โอ้
เพิ่นตัดแล้วเดะ
โหระพา โหระพานี่ก็เอาในจั่งซี้เลย
เอาในติไปปลูกเลย
โอ้
เอาในหว่านนี่ล่ะหว่านใส่กะละมัง
ครับผม
มันได้เบี้ยเก่าเบี้ยมันผมถอนไปปลูก
อืม ครับ
แปลงหนึ่งได้แปลงหนึ่ง
โอ้ ฟาง ฟางข้าวเรานี่ก็เก็บไว้ให้งัวบ่ครับบาด
ครับเก็บไว้ให้งัว
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตรงนี้คือเป็นเถียงนาฟางข้าวเลย
เถียงนาฟางข้าว
ครับผม
ให้งัว
โอ้ เข้ามาในนี้ก็ร่มดีเนาะครับเนาะ
มันดี
โอ้ กลายเป็นเฮ็ดร่มนี่ให้เพิ่นนำ
ครับ
เป็นแสงรำไรแหน่จักหน่อย
แม่น
ครับ เอาไว้ใต้ร่ม เบิ่งร่มบัก
อืม บักขนุนบักมี่
โอ
บักกะทกโลกก็เป็นหน่วยอยู่เบิดปีคือกันเดะ
้ ครับ สารพัดประโยชน์
ครับ บักกะทกโลก เสาวรส
โอ้ ครับครับครับ
เครือที่ปีกายนี่ล่ะ หน้าฝนหน่วยหลายคือกัน
อืม ก็แตกออกใหม่
แต่ไม่บ่ตาย เพราะว่ามันได้กินน้ำอยู่ตลอด
ครับ เป็นผักกะแยงพันธุ์บ่ครับ หรือว่าผักกะแยงนาเรานี่
แต่ก่อนเป็นผักกะแยงนาล่ะครับ ผักกะแยงนา
อืม
เพิ่นว่าผักกะแยงนาเดะนี่เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นที่ผมเอามา
ครับ ครับผม
คันมันมีน้ำมันบ่ตายดอก แล้วมันแม่นความเลาอีหลีผักกะแยงนาเฮามาหลกมาคันมีน้ำแช่นี่บ่ตาย
ครับ กลายเป็นเขียวอยู่ตลอดเลย เบิ่งติล่ะพี่น้องก็ได้แล้วกะละมังหนึ่งนี่ก็เฮาเก็บไปแล้วก็ได้กะละมังละซาวสามสิบหรือว่ากะละมังละห้าสิบก็ได้แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดแม่เพิ่นก็ตัดแล้วก็มัดเลยเนาะน่ะเนาะ
<laughs> ตัดมัดเลยติ
อยู่หม้องนี้เลยง่ายที่สุดเลย <laughs> เตรียมตัวสิไปตลาดแล้วเดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งเทิงไข่มดแดงเทิงหยังสารพัดอย่างแม่เพิ่นเตรียมไว้พุ่นครับผม
บ่ได้ตัด
ตรงนี้คือเป็นผักหอมเลยว่าติครับนี่
หอมหอมเลย
โอ้หอมเลยบ้านนี้เพิ่นออกดอกจั่งซี้เมล็ดเพิ่นปลูกได้อยู่บ่บาด
เมล็ดก็ปลูกได้ครับที่แรกผมก็เอาเมล็ดล่ะกล้า
โอกาเมล็ด
ครับกล้าเมล็ด
ครับผม
มันคล้ายๆหอมแขกนะแต่ว่ามันมันบ่มีหัวเด้หอมมัน
โอ้บ่มีหัว
มันสิออกคือหอมแดง
ครับ
ต้นมันสิออกแสดแดง
โอ้นี่คือเราเอาไปกล้าได้เลยนี่
ๆครับมันมีใน
อืม
ในหว่านคือแขกหอมแขก
บ้านนี้ลำลำที่ออกดอกนี่ก็กินได้
กินได้คันดอกงุ่มมันก็กินได้ได้ดอกแก่มันแข็งๆนี่มันสิออกดอกหน้านี่มันสิออกดอกให้คนเอาในมันไปหว่าน
อืม ครับ
แต่ว่าผมมีต้นแล้วบ่ได้เอาในมันแล้วแต่ใหม่ๆแต่รอบแรกนะเอาในมันแล้วหว่าน
คือตรงนี้บานนี้
กล้าใส่กะละมังคือกันล่ะนี่
ตรงนี้คือเราสิเอาเอาหัวเพิ่นนี่ไว้ตะกร้าบ่ครับนี่
บ่หัวบ่แล้วเหน็บเลยนี่ลกไปก็เหน็บเลยหักดอกออกก็ปลูกใหม่เลย
โอ้ปลูกใหม่ได้เลย
ปลูกย้ายได้เลยครับ
ครับ บานม่วนจั่งซี้เพิ่นออกดอกจั่งซี้ได้บาดนี้
มันก็หักออกแล้ว
เราหักถิ้ม
หักทิ้ง
ครับผม
นี่เห็นบ่ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วยอดใหม่ก็ขึ้นมาแล้ว
อ๋อคือคือเราเอาเอายอด
มันแบ่งได้นะเป็นหอมเลยหอมแบ่งได้
นี่นี่นี่คือเอาเราเด็ดดอกจั่งซี้เอาเอาดอกเพิ่นนี่ไปขายได้นำ
ได้
โอ้นี่บ่ครับหอมเขาเจ้ากินดอกน่ะ
แม่น
โอ้ครับผม
ดอกก็กินได้
โอ้หอมเลยพี่น้องที่แรกนี่ก็คือเราได้พันธุ์มาจากไสก่อนครับนี่
สั่งมาทั้งไอ้เว็บแหล้วผมเอาสั่งในมันมา
โอ้ สั่งในเพจในนี่ว่าติครับ
ขีดเดียวขีดหนึ่ง
ครับ เอาในน่ะมาหว่านเลย
บ่ถึงขีดซ้ำหาผมสั่งมาห้าร้อยมันลงเฟซผมก็แล้วมา
โอ้ ครับ
ใส่กะละมังสองกะละมัง
อืม
หว่านใส่กะละมังสองกะละมัง
พอขึ้นแล้วบาดเราก็เอามาเหน็บ
ครับ
เหน็บ
หว่านแต่ว่าหว่านนี่วิธีหว่านเราต้องเอากะละมังงุ้มไว้ให้มันให้มันงอกเราจั่งเราเราจั่งเปิดกะละมัง
โอ้คือ
กะละมังสองใบงุ้มกันนั่นน่ะ
คือในเพิ่นนี่
แม่น
ที่แรกเรากล้าน่ะ
แม่นแม่น
เราเอาน้ำใส่บ่ครับ
เราไอ้รดน้ำแล้วเราก็ครอบไว้ให้มัน
งุมกันไว้เลย
ครับให้มันงอกจั่งเปิดออกจั่งมัน
ประมาณจักมื้อครับเราเปิด
อาทิตย์หนึ่งแหละครับมันจั่งเกิด
เราจึงมาเปิดเบิ่งบาด
ครับอาทิตย์หนึ่ง
กะว่าเกิดงอก
มันงอกมันงอกเราจั่งอ่า
เอามาลงเลย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาบ่เกิดบ่เกิดผมบ่เชื่อจั่งว่าผมบ่แนวบ่รู้จักวิธีบ่รู้จักเทคนิคการกล้าของมันมันก็เลยยาก
ก็เลยบ่รู้วิธีเฮ็ด
บ่รู้วิธีเฮ็ด
ครับ
มันก็บ่เกิดแล้วคันบ่รู้วิธีเฮ็ด
อืมมันมันสิขึ้นอยู่กับเราคือกัน
ครับกล้ามันจั่งใดจั่งสิเกิดกล้าผักมันคือกัน
อืม โอ้เอาไปเอามากลายเป็นได้หลายแล้วบาด
ครับได้หลายแหละติ
โอ้ บานนี้บ่ต้องในเลย
บ่ต้องในแล้วลก
เอา ต้นเดียวนี่ก็ไปปลูกได้แล้ว
ครับลกเสียบเลยแล้ว
โอ
ล้ กขยายเสียบเลย
ครับขยายพันธุ์ได้เลยพี่น้องเอ้ยเอาหาพี่น้องเฮาอยากได้พันธุ์นี่ได้บ่บะ
ได้ครับมาเอาก็ได้
สั่งได้เลย
ครับสั่งก็ได้
อืมเดี๋ยวจังจะเอาเบอร์โทรใส่ไว้ในใต้คลิปหรือว่า
ครับครับผม
อยากได้พันธุ์จังซี่แม่เพิ่นก็ไปขายอยู่ตลาดอยู่ก็จังสั่งแม่ก็ได้เนาะ
ครับครับสั่งแหน่ก็ได้
ครับบ่อยากได้ตั้งแต่ลำต้นเพิ่นอยากได้ต้นไปปลูกเลยจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับต้นไปปลูกเลยก็ได้
เฮาลกไปเลยจังซี่เฮาขายเป็นโลบ่หรือว่าจั่งใดครับ
เพิ่นขายจั่งใดบุล่ะครับ
อืม
ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าผมบ่ได้ขายแม่ค้าเพิ่นขายแต่ว่าหน้าจักหน่อยมันก็ลกไปขายแล้วคันหักดอกออกมันก็ถอดยอดใหม่เปียกปงยอดใหม่ปุ๋ยใส่ก็งามเดะ
เฮา อืม โอ้คือเฮาก็ลกเอาไปขายแบบมันสิบ่แม่นคือหอมแดงบ่มีหัว
ครับ บ่
ตัวนี้ก็คือเฮากินใบ
ลกต้นเลย
อืม
หอมกินต้น
หอมกินต้น
แต่ว่ามันรสชาติมันคล้ายๆหอมแดงเดะบัดต้นมันสิออกแสดแดงแดง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวผมสิลกให้เบิ่ง
ครับ โอ้
มันสิออกแสดแดงคือหอมแดง
อืมๆ ครับผม
อ่ะ
โอ้นี่คือเราเอาไป
นี่เราร่อนแล้วมันก็สิเป็นคือหอมแดง
อ๋อออกแบบนี้เลยโอ้นี่บ่ครับนำตลาดเขาเจ้ามัดขาย
ครับ แม่นแม่นนี่ล่ะ
มันคล้ายๆกับหอมแดงที่หอมบ่หอมแดงหอมเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น ครับหอมเลยนี่เขาเอิ้นหอมเลย
ครับๆโอ้
มันมันขยายพันธุ์ได้
โอ้ออกลักษณะนี้เลย
นี่ล่ะคือหอมแดงเลยรสชาติมันก็คือกันกับหอมแดง
ครับๆโอ้
ผักกะจ้อนกำลังสิเป็น
โอ้นี่คือเป็นผักกะจ้อน
ครับ
ครับ
หน้านี้มันเฮ็ดยาก
โอ้ผักกะจ้อนนี่เฮ็ดยากบ่ครับหน้านี่
มัน หน้านี้ก็เฮ็ดยากแล้วมันเป็นผักเมืองยามหนาวเนาะคือกันล่ะกับผักหนาว
โอ้มันมันสิขึ้นอยู่กับอากาศคือกัน
แม่น
หน้าร้อนหน้าหนาว
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นผักหยังครับบาด
อันนั้นโหระพา
โอ้โหระพา
ไปกาใส่กะละมังอยู่กะละมังสามกะละมัง
โอ้กาไว้กะละมัง
เอามาเหน็บ
บาดนี้ก็กำลังเอามาเหน็บ
ครับ
ได้ประมาณจักเดือนครับบาดนี้
มันก็ได้สองอาทิตย์บ่ทันถึงสองอาทิตย์
ครับผม
กำลังแตก
กำลังสิแตกขึ้นบาด
กำลังแตก
โอ้นี่
เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
คือให้มีหลายๆอย่าง
แม่นหลายอย่าง
ฝั่งทางนี้ผักคะน้าเราก็เก็บไปเรื่อย
ครับ
นี่ครับเพิ่นก็สิเก็บผักคะน้าไปนำแหน่ผักขมไปนำแหน่
ผักหอมผักเสี้ยน
โอ้นี่คือเก็บมาแล้วก็สิต้อมเข้ามาอยู่ประมาณนี้
ครับครับแม่น
โอ้ครับผม นี่ก็จะเป็นผัก
ผักชีหอม
ชีหอม
ผักเสี้ยนก็ขายได้
ร่วมกันกับผัก
<laughs> หญ้าสมไปหญ้ามันขึ้นติล่ะ
ครับ
หญ้าให้หมูมันหลาย
เพราะว่าทุกอย่างของเรานี่ก็คือของกินของขายเราเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ผักเสี้ยนนี่เราก็เอาสามารถเอาไปคั้นส้มผักได้เลย
แม่นเอาไปส่งคือกันโลละซาวบาทคือกันเด้ผักเสี้ยนยี่สิบบาท
โอ้ นี่คือเพิ่นออกดอกสิเราเอาไปก้าได้คือกันบ่ครับนี่
ได้คันมันแก่ก็ไปไกล
โอ้นี่บ่ในเพิ่น
กล้าได้แม่น
โอ้นี่ในผักเสี้ยนครับพี่น้องหาหลายๆคน
มันมันบ่ทันได้แก่น่ะ
อืม หาหลายๆคนก็บ่ฮู้เนาะโอ้นี่คือเป็นในเพิ่น
ต้น แม่นนั่นล่ะเป็นหมากเป็นหมากมันก็สิเป็นใน
เฮาสามารถเอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บขยายพันธุ์ได้คือกัน
แม่น
โอ้บ่ตำบ่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่นตลอดตินี่ครับ
บ่ได้ซื้อซื้อแต่รอบแรกเท่านั้นล่ะอยู่โพนนี่มันก็เกิดได้บัดมันบ่ได้หว่านในบ้านมันเกิดเอาเองมัน
<laughs> ครับ โอ้เพิ่นขูออกแล้ว
มันขุออกแล้วมันขุใส่โพนไว้แล้ว
อืมคือเฮาไถกลบก็ขึ้นใหม่เลย
ไถกบก็ขึ้นใหม่เลย
กลายเป็นหมุนเวียนกันอยู่นี่เลย
หมุนเวียนได้ผักเสี้ยนขายดีเด้พวกคนมักกินในส้มผักเสี้ยน
ครับ จั่งซี้นี่ก็สิเป็นในเพิ่นคือกันเนาะครับเนาะ
ผักหอมก็ในคือกันนั่น
โอ้
ใน
คือมีแค่รอบเดียวแค่นั้นล่ะ
แม่น
บานไถกลบแล้วก็ขึ้นใหม่พุ่นครับอู้ของเพิ่นของหน้าเพิ่นนี่เฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องเด้อทางพุ่นก็สิเป็นมะเขือ แล้วก็จะหอมเลยนี่ครับผมได้มาเห็นต้นหอมเลยแล้วสิได้นำหน้าเพิ่นไปทำพันธุ์โอ้นี่ก็คือเฮาเฮ็ดมานี่ก็เป็นโพนบักพริก
พริก
พริกขาว
บ้าน บักพริกบ้านพริกขาวพริกบ้าน
ครับ อืมเบิ่งครับโอ้เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ก็พอแล้วตอนนี้ครับนี่
แม่น
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายเนาะ
ตัวนั้นก็สิเฮ็ดผมสิเฮ็ดไปอีกช่วงหนึ่งม่วนนี่โลก็สิเฮ็ดช่วงหยับไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้นี่คือข้าวโพดช่วงว่างหันนี่
ข้าวโพดช่วงหั้น
ข้าวโพดเบิดแล้ว นี่ครับ
ตัวนั้นเพิ่นก็เอาเพิ่นเมื่อวานในมันเหลือนั่นข้าวโพดข้าวเหนียวไอ้เหนียวหวาน
อืมตัวนั้นก็คือหว่านไว้อีก
ครับ
ครับผม โอ้นี่คือสองไร่
แม่น
เฮ็ดทั้งเบิดเลย
แม่นหมุนหมุนอยู่นี่แหละครับหน้าฝนหน้า
หมุนเวียนกันอยู่นี่ ครับ โอ้สองไร่นี่ก็พอแล้วกับการเฮ็ดเกษตรเฮา
ครับ แม่น
นี่คือเฮาเอาเอาดินมาถมเพิ่มขึ้นบ่ครับ
ครับดินเสริม
แต่กี้ก็เป็นที่นาคือกัน
ดินโพน ที่นาแหละมันเป็นนา
โอ้เป็นที่นาเลยถมเพิ่มขึ้นเลยบาด
ถมเพิ่มขึ้นเลย
กลายเป็นที่ทำกิน
เฮ็ดเป็นโพนติแต่ก่อนก็ปลูกหอมบางปีก็ปลูกหอมกระเทียม
ครับ อืมๆๆที่แรกเดิมทีของเฮานี่เฮาคิดจั่งใดครับว่าเฮาจั่งได้ลงมือทำเฮ็ดผักสวนครัวเฮานี่
ไปตลาดแล้วครับแต่ก่อนไปตลาดเช้าตลาดเช้า
อืม
แต่ก่อนก็ไปตลาดเช้า
ที่แรกนี่ก็
ไปเห็นของอยู่ตลาดเช้าว่าเจ้าของปลูกอย่างเดียวมันเพิ่นมีหลายๆอย่างแต่ก่อนปลูกบักถั่วบักแตง ก็ปลูกหลายๆอย่าง
ครับ โอ้ที่แรกนี่คือเฮาไปตลาดไปขายตลาด
ครับ แม่นไปขายของตลาดที่ลูก
บ้านไปเห็นของเพิ่น
ส่ง เห็นหลายๆอย่างลองปลูกหลายๆอย่างมื้อหนึ่งเราอันหนึ่งไปมื้อหนึ่งเราอันหนึ่งไปมันก็สิไคกว่า คันเขาถามหาอิหยังบ่มีมันก็ต้องให้มันมีนะ
อืมก็เลยกลายเป็นเฮ็ดหลากหลายเลยบาด
เฮ็ดหลากหลายเอาเฮ็ดผสมผสานเอาคันเฮ็ดเกษตรอย่างเดียวไปคันบ่มีราคาก็คือจั่งหั้นติ
ครับ บัก โอ
เราสิ้บ่มีสามารถสิเอาตัวอื่นมาได้มันก็สิบ่มันก็สิบ่ได้เงินนั่นนะ
ครับ ก็เลย
คันมีขายอย่างเดียวบ่มีราคานี่ก็กลับมาซื่อๆเด้คันบ่มีของอย่างอื่นไปสม
ครับ คือบักพริกมีราคา
ครับ
บาดนี้คะน้าบ่มีราคาก็สิสลับกันไป
สลับกันไป
โอ้ครับผมเราต้องเฮ็ดให้หลากหลาย
แม่น
บางเที่ยไปเฮ็ดตัวนั้นแล้ว ตัวนั้นผัดราคาน้อย
ครับ
ตัวนี้ราคาดี
ครับ
เราก็เลยกลายเป็นควบคู่กันไปเลย
แม่นเห็นหลายๆอย่างคันบ่มีคันมันต้องมีล่ะอย่างมีราคาในตลาด
ครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอย่างเดียวแล้วบ่มีราคาก็แล้วเลยติบาด
แล้วเลยติ
<laughs> ครับ นี่คือผสมประสานอีหลีครับพี่น้องครับ ให้มี
ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี้ นาข้าวโพดก็ได้ข้าวโพด นาพริกก็ได้ข้าวพริก หมุนเวียนอยู่นี่ นางัวก็ได้งัวไป <laughs> เพิ่นเลี้ยงฮอดงัวนะพี่น้องเด้อ นาข้าวนี่ก็สามารถทำนา
ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดโพนได้คือเก่า
ครับ
โอ้ หน้านานี่เฮาก็ยังได้เฮ็ดอยู่บ่ครับ
หน้านาทั้งโพนบ่ได้เฮ็ดปลูกของนี่แหละครับ หมุนอยู่ในนี่ แต่ว่านาฝั่งฟากฟ้านี่ก็เก้าไร่ฝั่งนี้
ครับ โอ้
ให้เขาลอกเอาดินมาใส่คลองอยู่ฝั่ง
โอ้ครับ
ลอกใหม่
ก็พอได้
ครับ
ขุดนาเฮาเฮ็ดเป็นที่นาคือกัน
แม่นแม่นปรับเราได้ปรับที่นาเขาก็ได้ดิน
ครับผม ครับ ก็อันได้แตกต่างกันไป เพิ่นได้ดินเฮาก็ได้นามา
แม่น
นี่ครับ ก็กลายเป็นเฮาก็ได้สองฝั่ง โอ้ นี่ครับผมสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะเล่นนำนาเพิ่นแล้วสุดยอดอีหลีครับป่า
ครับ